สบายดี สวัสดีค่ะ อุ๊ย สระผม ผมหยองหมดเลย เห็นบ่ เกาผมก่อน วันนี้น้องเตงมีสอบนะคะ วันนี้น้องเตงมีสอบวิชากรรมฐาน คือน้องเตงตื่นตั้งแต่ตอน 6 โมงตรงนะคะ ตื่นมาแล้วก็ไปซักผ้า ซักผ้าก็ตากผ้า แล้วก็หุงข้าว แล้วจากนั้นก็ช่วงเวลาในการหุงข้าวน้องเตงก็ทอดไข่เจียว แล้วก็ไปอาบน้ำ เอ้ย ไปอาบน้ำก่อนแล้วเข้ามาทอดไข่เจียว เจียวไข่นั่นแหละทุกคนเนาะ เจียวไข่ แล้วจากนั้นน้องเตงก็อ่านหนังสือนิดนึง แล้วก็จากนั้นก็กินข้าว โอ้ย ลืมปะนี่ ใช่แน่ๆ เลย ลืมจริงๆ ด้วย ลืมหนังสือ ลืมไอ้นั่นบนห้อง น้องเตงว่าตอนนี้มีสอบ 8 โมงครึ่งใช่ไหมคะ เริ่ม 8 โมงครึ่ง แล้วทีเนี้ยหนูตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงละ แต่หนูลืมไอ้นั่นอยู่บนห้อง ก็คือเป็น เขาเรียกอะไร หนังสือที่หนูท่องเมื่อคืน ที่หนูเขียนแบบ หนูไปหาคำตอบแล้วหนูก็เอามาท่อง แล้วหนูก็ลืมบนห้อง เดี๋ยวกลับขึ้นไปก่อน คือตอนแรกอะหนูว่าหนูจะไปถ่ายบรรยากาศข้างล่าง หน้ามอ หน้าหอ เพราะว่าตรงหน้าหออะมันเป็นบรรยากาศที่แบบทุ่งไร่ทุ่งนาที่กำลังทำไร่ทำนาใช่ไหมคะ แล้วบรรยากาศก็คือดีมากๆ ค่ะ แล้วหนูเองก็เลยจะว่าจะแวะถ่ายให้ทุกคนดูก่อน แล้วก็เดินไปสอบนะคะ แต่ทีเนี้ยเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองลืม ก็เลยจะกลับขึ้นมาเอาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรท่อง เดี๋ยวลืมอีก ฮึบ เดินทางลัดนะ จริงๆ แล้วสามารถเดินทางนั้นได้ แต่ว่าหนูก็เลยเดินทางนี้ แต่ก็จะเห็นผ้าที่แบบตาก <laughs> รู้สึกว่าการตื่นเช้านี่แบบได้ทำอะไรหลายๆ อย่างมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนรอตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูเข้าไปเอาของก่อน <laughs> โอเค รอตรงนี้นะคะ ฮึบ อุ๊ย สวยเหมือนกันนะเนี่ย เอา ลืม ลืม ลืมอันนี้ค่ะ เบิ่ง เครื่องเอื้อย เบิ่ง โอเค ได้แล้ว ตู้ใดล่ะ ตู้แรก ตู้แรกเลยบ่ โอเค รอนานไหมคะ รอนานไหมคะ เสร็จละ เดี๋ยวไปเรียน <laughs> ตลกตัวเอง แล้วหนูก็ได้คุยกับแม่ด้วยนะคะ ตอนที่นั่งกินข้าว แล้วก็ตอนที่จะมาเปิดคลิป น้องเตงก็คุยกับแม่จนไปถึงหน้าหอ คุยกับแม่เพลินไง ลืมของเลย คุยกับแม่เพลินเลยนะคะ เพราะว่า คุยกับแม่ก่อนไปเรียน แล้วแม่ก็อวยพรให้สอบให้ผ่าน แม่บอกว่า ตั้งใจเฮียนเก่งเสังให้ได้เด้อ รู้ไหมว่าแม่อวยพรยังไงให้หนู แม่บอกว่าเฮียนเก่งเสังให้ได้เด้อ เป็นลูกฮักที่เป็นเด็กดีของแม่แบบนี้ตลอดไป <laughs> เป็นไงทุกคน แม่อวยพรให้ ดีใจแต๊ๆ ฮักอีแม่หลายเด้อ ไป เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศที่หน้าหอ สวัสดีค่ะ รอใครคะ หอมแก้มหน่อย สวัสดีค่ะ ทำไมน่ารักจัง กินข้าวยัง กินข้าวเช้ายัง
กินแล้ว
กินกับอะไร หืม ยิ้มสวย ยิ้มสวย หนึ่ง สอง สาม อะไร พี่ไปเรียนก่อนนะ บ๊ายบาย มารอใครตรงนี้ แขนใหญ่ แขนใหญ่ ไปก่อน บ๊ายบาย คิดฮอดไทเกอร์เห็นน้องอะ บ๊ายบาย พี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ตุ๊กตา
ไอ้ เฮ้ย เอาสองกอดไปเลย บ๊ายบาย บางทีก็คิดอยู่นะคะว่า เอ๊ะ น้ำจะท่วมมอแล้วไหมเนาะ <laughs> คือมันมีเคย คือจริงๆ แล้วในมหาลัยนี้ใช่ไหมคะ แบบเคยมีแบบประวัติ เอ้ย ไม่ใช่ประวัติ ความจริงนั่นแหละ เคยมีแบบโดนน้ำท่วมมาก่อน เคยแบบโดนน้ำท่วมมาก่อนในรอบหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าเห็นใน ตอนนั้นเข้าไปดูใน YouTube ไหมคะ ตอนนั้นหนูเสิร์ชดู เข้าดูใน YouTube แล้วก็เห็นว่าเขาเอาลงใน YouTube ว่าตอนนั้นอ่ะ มันกี่ปีที่แล้วไม่รู้ ที่ว่าแบบเคยแบบน้ำท่วมนะคะทุกคน แต่ว่าปีนั้นก็น่าจะฝนตกหนักจริงๆ แหละ น้ำถึงท่วมนะคะ แล้วนี่น้องเตงก็จะ นี่แหละ ตั้งใจเดินมาตรงนี้จริงๆ นะทุกคน ปกติหนูเดินวนตรงหน้าฟู้ดคอร์ท เพราะว่าถ้าเดินวนตรงนู้นอ่ะ มันจะถึงเร็วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้ เพราะว่าสงสัยดีดตื่นเช้า ตื่นเช้าให้ทุกคนดีด ก็เลยแบบคึกคื้น <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เพราะว่าตื่นเช้าแล้วแบบรู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายๆ อย่างมาก โอ้โห นะคะ ฝนตก เส้นทางก็จะแบบลึกลักลึกลักเหมือนบ้านหนูเลยนะคะ <laughs> อันนี้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ นี่เป็นไงล่ะ นกยางหลายแฮงเลย เป็นจังได๋นกยางมักหลายๆ ຝັ່ງພຸ້ນເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນແບບເປັນຕາກ່ຽວເທື່ອ ເພາະວ່າແບບມັນຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ແຮງຫັ້ນນະ ມັນຍັງເປັນແບບພວກເຂົ້າເປັນຮວງຢູ່ຫັ້ນເນາະທຸກຄົນ ແບບມັນອອກແບບອອກຊໍ່ອອກອີ່ຫຍັງນະ. ອັນນີ້ນົກຍາງ ນົກຍາງມາຈອບກິນປາທຸກຄົນ. ນ້ອງເຕງຢາກເອົາສະຫວິງມາຊ້ອນເບິ່ງວ່າມັນຈະແບບມີພວກແບບ ເອີຍ ຮວກກົບບໍ່ຊີ້ນະທຸກຄົນເນາະ ລູກກົບບໍ່. ເປັນຢູ່ບ້ານນ້ອງຕຸກຫັ້ນນະ ນ້ອງເຕງຊິເອົາແບບພວກສະຫວິງເດ້ທຸກຄົນເນາະ ມາຊ້ອນ ເອົາສະຫວິງມາຊ້ອນ ແລ້ວກະເອົາສະຫວິງມາຊ້ອນ ແລ້ວກະເອົາແບບ ເອົາສະຫວິງມາຊ້ອນ ເອົາດ່າງມາກວດເນາະ ເອົາດ່າງມາກວດ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາໃຊ້ວິທີນີ້ນະ ເຮົາຈະຈັບປາໄດ້ງ່າຍແຮງເດ້ທຸກຄົນ ເຮົາຈະຈັບປາໄດ້ງ່າຍໆ ແລ້ວທີ່ສຳຄັນກໍຄື ໂອ້ຍ ຮົ່ມແທ້ຕົວນີ້ ເຮົາຈັບປາໄດ້ງ່າຍ ແລ້ວກະໄດ້ກິນໄດ້ພວກຮວກກົບຫັ້ນນະ. ບາງຄົນກໍບໍ່ກິນໄດ້ແບບພວກ ຄືນ້ອງເຕງຊິເອີ້ນວ່າພວກຮວກເບາະ ໄປຊ້ອນຮວກປະມານນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າໄທຊິເອີ້ນວ່າພວກລູກອອດໃຊ່ໄໝຄະ ລູກອອດ ແຕ່ບ້ານໜູຊິເອີ້ນວ່າພວກຮວກຈັ່ງຊີ້ນະ. ເອົາມາເຮັດອ່ອມ ມາເຮັດເອາະກິນເນາະ. ແຕ່ວ່າອ່ອມນີ້ພາສາລາວນີ້ແທບທີ່ຈະບໍ່ມີອ່ອມ ຄຳວ່າອ່ອມ ບໍ່ໄດ້ກິນອ່ອມເລີຍເດ້ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍທີ່ລາວຈະເອີ້ນວ່າເອາະ. ເອາະນີ້ຄືແບບເຮົາຈະໃສ່ເຂົ້າເບືອນະທຸກຄົນ. ເຂົ້າເບືອກໍຄືເຂົ້າທີ່ແບບວ່າເຮົາເອົາໄປແຊ່ນ້ຳແລ້ວມັນເໜີ ແລ້ວເຮົາກໍມາຕຳໃສ່ຊີ້ນະ. ສ່ວນຫຼາຍມັນຈະໃສ່ເປັນພວກແກງໜໍ່ໄມ້ ແລ້ວກໍພວກເອາະຄ່ະ. ອັນນີ້ກໍເປັນເມນູແບບອາຫານລາວໆເນາະ. ດຽວນີ້ຊິຍ່າງໄປແລ້ວກໍຊິລົມກັບທຸກຄົນໄປພ້ອມ. ອາດຈະບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາໃນການເຕັມທີ່ໃນການຖ່າຍທຳຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ແຕ່ວ່າກະພະຍາຍາມ ທຸກຄົນພະຍາຍາມເນາະ ພະຍາຍາມແບບເກັບກຳຊີວິດຕົວເອງໄວ້ ເພາະວ່າດຽວຈົບໄປບໍ່ຮູ້ເນາະ ແບບຖ້າຫາກວ່າຄລິບນີ້ນ້ອງເຕງອາດຈະໄປເບິ່ງຕອນທີ່ນ້ອງເຕງໄດ້ເຮັດງານຢູ່ໄທກໍໄດ້. ກະຖ້າຮຽນຈົບມາກະຝາກທຸກຄົນຫາງານຊ່ວຍແດ່ເດີ <laughs> ຝາກ FC ຫາງານຊ່ວຍແດ່ເດີ. ນ້ອງຕຸກກະຢາກເຮັດງານຢູ່ໄທຫັ້ນແຫຼະ ຝາກທຸກຄົນຫາງານຊ່ວຍແດ່. ຜົມກະສະ ຫາກະສະແລ້ວມັນກະແບບຫຍອງໆອະທຸກຄົນເຫັນບໍ່? ມັນຫຍອງໆ ມັນຟູໆຫັ້ນນະ ນັ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ມີງານຄົບຮອບຂອງມະຫາວິທະຍາໄລ ເອີຍ ຂອງຄະນະພຸດ ເພິ່ນໄດ້ຈັດຂຶ້ນທີ່ ມວກ. ບອກເລີຍວ່າເພິ່ນຈັດງານໃຫຍ່ອີ່ຫຼີທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນຈັດງານໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍ. ດຽວຖ້ານ້ອງເຕງສອບແລ້ວເນາະ ດຽວຖ້ານ້ອງເຕງສອບແລ້ວ ນ້ອງເຕງກະອາດຈະໄປ ນ້ອງເຕງມີສອບ ຕອນນີ້ຈັກໂມງລະ? ແໝ ດູນາລິກາເໝືອນມີເນາະ ໄມ່ມີນາລິກາແຕ່ກໍທຳທ່າເໝືອນດູນະຄະ. ນ້ອງເຕງມັກນາລິກາທີ່ແບບວ່າມັນສາມາດໂທໄດ້ ແລ້ວກໍສາມາດແບບ ສາມາດໂທໄດ້ ແລ້ວສາມາດແຊັດຂໍ້ຄວາມອີ່ຫຍັງໄດ້ນະທຸກຄົນເນາະ ໃນແບບ ຄືມັນເປັນນາລິກາອີ່ຫຍັງບຸ ແບບມັນດີແຮງອະທຸກຄົນ ນ້ອງຕຸກມັກແບບນັ້ນນະ ແຕ່ແບບມັນລາຄາແພງພໍສົມຄວນເລີຍເດ້ ແຕ່ມັນດີ ດີ ດີຄັກ ແລ້ວກະເວລາໄປໃສກະບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງໂທລະສັບໄປກະໄດ້ ແບບມີອັນນັ້ນກະໄດ້ລະຊີ້ນະທຸກຄົນ. ດີຄັກ. ນີ້ເດ ຍ່າງມາ ມາຮອດນີ້ແລ້ວ ໃຊ້ເວລາບໍ່ດົນປານໃດ ຂະໜາດຍ່າງອິນແອວຢູ່ໄດ໋ນີ້ ຍັງໃຊ້ເວລາບໍ່ດົນ.
ເພິ່ນງານຂອງຄະນະພຸດເນາະ ພຸດທະສາດ ແບບເພິ່ນຈັດງານໃຫຍ່ແຮງ ໃຫຍ່ຄັກເລີຍ ແບບໃຫຍ່ກວ່າຄະນະນ້ອງຕຸກອີກ. ເພິ່ນມາຈັດຢູ່ ມວກ. ຖ້າງານໃດທີ່ຈັດຢູ່ໃນ ມວກ ນະ ບອກກັນເລີຍວ່າເປັນງານທີ່ໃຫຍ່ເດ້ທຸກຄົນ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເດ້ ເພາະວ່າ ມວກ ມັນໃຫຍ່. ນີ້ກໍເປັນລົດເມ ລົດເມທີ່ແບບວ່າຮັບສົ່ງນິສິດເນາະ. ໂອ້ຍ ຫຼໍ່ແທ້ເດ້ອ້າຍ ຫຼໍ່ຄັກ. ອັນນັ້ນເຫັນຊຸດສີບົວບໍ່ ທີ່ກາງຮົ່ມສີບົວຕໍ່ໜ້ານ້ອງຕຸກນີ້ນະ? ອັນນັ້ນເພິ່ນຈະເອີ້ນວ່າເປັນຂອງປະເທດມຽນມາ ແມ່ຊີຂອງປະເທດມຽນມາ. แหม เร็วเหมือนโกหกเลยเนาะ เวลาเดินมาถึงเนี่ย แต่ความเป็นจริงใช้เวลานานพอสมควรในการเดินของตัวหนูเองนะคะ <laughs> ทุกคน ไป เดี๋ยวขึ้นไปสอบกัน ไม่รู้ว่าอาจารย์ขึ้นยังนะคะ ปกติพระอาจารย์ขึ้นเร็วมาก หนูอาจจะชอบติดคำว่าพระอาจารย์ ใช่ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีพระอาจารย์ที่สอนใช่ไหมคะ มีทั้งพระสงฆ์แล้วก็ฆราวาส ฉะนั้นหนูก็เลยติดคำว่าพระอาจารย์ตลอดเลยค่ะ อันนี้คือสุดๆ เลย ติดมาก ลิฟต์แล้วค่ะ อึ๊บ ตัวจริงหน้าก็ไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะ แต่ว่าทำไมในกล้องแบบมันถึงหน้าอ้วนๆ จัง อยากให้หน้าขาวเหมือนมือ <laughs> ดูหน้าแดงแต่ว่ามือขาว ชั้น 5 วันนี้สอบที่ชั้น 5 ค่ะ เริ่มสอบแล้ว สู้ๆ ตุ๊กตา เธอต้องทำได้นะคะ ปากซีดแฮง เห็นบ่ จมูกไม่มีเลย ไม่มีดั้งเลย อ้าว นึกว่ากดแล้ว โอ้โห ก็ยืนตั้งนาน ว่าอยู่ทำไมมันถึงไม่ไปสักที ที่ไหนได้ ลืมกด โอ้ จะแม่นซาด ຂີ້ຫຼົງຂີ້ລືມເນາະ ຂະໜາດບໍ່ທັນເຖົ້າເດ້ນີ້ທຸກຄົນ ຂະໜາດບໍ່ທັນເຖົ້າຍັງຂີ້ຫຼົງຂີ້ລືມ. ທຸກຄົນ ຕຸກຂໍຖາມແດ່ ຊ່ວງນີ້ນ້ອງເຕັງມັກຝັນແບບຄົນຫຼາຍແຮງ ແບບມີງານອີ່ຫຍັງບຸໃນລາວຊີ້ນະ ແບບຝັນແບບເຈີແຕ່ຄົນຫຼາຍຕະຫຼອດເລີຍ. ນ້ອງເຕັງກະຢ້ານ ນ້ອງເຕັງກະບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຄືຝັນແນວໃດຫັ້ນນະ. ບາງທີກໍຄິດໄດ້ ຄິດແບບຢ້ານເລື່ອງບໍ່ດີ ເພາະວ່າປົກກະຕິຖ້າຝັນແບບນີ້ນະ ມັນສ່ວນຫຼາຍມັນມີແຕ່ເລື່ອງບໍ່ດີ. ไปห้องมาเมื่อกี้ อาจารย์ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวก็ไปนั่งอ่านหนังสือรอ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน วันนี้น้องเต็งมาเช้าเลยนะคะเนี่ย ยังแบบไม่เห็นแบบ ปกติเข้าเรียนประมาณ 9 โมงใช่ไหมคะ ปกติเวลาเรียนก็ 9 โมง เปิดไฟละ ติ๊ง นี่ เราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตุ๊กตาเธอก็น่ารักเหมือนกันนะ ติ๊ง เดี๋ยวเติมลิปก่อน ปากไม่แดงไหม อันนี้สอบเสร็จแล้ว น้ำจะตก ขวดน้ำกำลังจะตกค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้คือสอบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปดูงานที่ มวก. กันนะคะ พอดีว่าหัวหน้าชมรมลาวเขาบอกว่าไปช่วยพรีเซนต์อะไรหน่อย อะไรเงี้ย ก็เลยจะไปนะคะ ที่ มวก. นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ สอบวันนี้ก็ได้สอบแต่ไม่รู้จะถูกไหม <laughs> ว้าว เดินออกมานี่ก็แบบคนเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ รถเยอะ รถเยอะ รถเยอะอยู่ ดูสิมีปลาอะไรบ้างในหนองน้ำ หลายๆคนบอกว่า ตุ๊กตาเคยจับ <laughs> ทำไมตุ๊กตาไม่งมหอยที่หน้ามอเอาไปกิน ว่าซั่น หอยหลายอีหลีทุกคน หอยหลายหลาย แต่ว่าไม่มีใครกล้าเอาไปกินหรอกค่ะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นตรงที่เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ก็ไม่มีใครกล้าเอาไปกิน งานอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวน้องเตงเดินไป ปลาเยอะมากค่ะ ปลาเยอะแล้วก็หอยก็เยอะมากด้วยนะคะ ตอนเย็นก็จะเห็นว่าคนเอาอาหารปลามาให้เยอะสุดๆเลยค่ะ
สบายดีทุกคน ตอนนี้น้องเตงก็อยู่ที่ของชมรมลาวเนาะ ชมรมลาวซึ่งได้จัด